และวันนี้จะเป็นการแข่งขันเพื่อค้นหาโรงเรียนสุดท้ายที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศระหว่าง โรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพประกวดด้วยการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ไร้จันทร์พบกับโรงเรียนจ่านกร้องจังหวัดพิษณุโลกประกวดด้วยการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ฝัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชนิพนธ์ทำนองเพลง Somewhere Somehow ขึ้นก่อน และทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ ทรงประพันธ์คำร้องภาษาอังกฤษ และนายศรีสวัสดิ์พิจิตรวรการประพันธ์คำร้องภาษาไทย ชื่อเพลงว่าฝัน ต่อมาเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จแปรพระราชฐานประทับณตำหนักภูพิงราชนิเวศใหม่ๆโปรดในความสวยงามของพระตำหนักและอุทยานที่รายล้อม จึงมีพระราชสวนีให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคเขียนคำชมเป็นเพลงเพลินภูพิงอีกเพลงหนึ่ง เพลงนี้มีจังหวะกระโดดบ้างเล็กน้อยแต่จะเป็นการกระโดดของจังหวะที่ห่างกันมากจึงเป็นข้อควรระวังของศิลปินและนักร้องทั้งหลายว่าอย่าหลงจังหวะซึ่งอาจจะทำให้ทำนองผิดเพี้ยนไปได้
ไม่เสียเวลาค่ะ ไปพบกับน้องๆนะคะ โรงเรียนจ่านกร้องนะคะ กับบทเพลงพระราชนิพนธ์ฝันค่ะ
ฝัน ไป แห่งไหนไกลสุดจุดหมายมอง ในห่วงฝันเรื่องรอง ด้วยภาพของลำยองปรางปราง ฝัน พลาง ใจขวางกลางโลกแห่งนี้ ยาย เรานี่หนอเดียวดายสุดจะ หมายตายเคียงคู่ใคร ชีพชัยความฝัน แต่ฉัน ยังฝันไป สู่แดนใด ไหน ซึ่ ใคร คนนั้นครอง ฝันไป จนไร้จนสิ้นจุดหมายมอง คงจะสมใจปองที่เรียกร้องรักคืนกลับมา ชีพชัยความฝัน แต่ฉัน ยังฝันไป สู่แดนใด ไหน ซึ่งใคร คนนั้นครอง ฝันไป จนไร้จนสิ้นจุดหมายมอง คงจะสมใจปองที่เรียกร้องรักชื่นคืนมา คืนมา หา รักรอท่า ประสา แสนเศร้า
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆค่ะ โอ้
สวัสดีครับ
โห สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัทรพรอินมั่นค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องหนึ่งค่ะ อายุ สิบหก ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ
ปีที่สี่แล้วอ้าว
อืม แป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียว
ครับ
น้องนึงคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ผ่านเข้ามาสู่รอบที่สองนี้ค่ะ กดดันไหม
ก็มีบ้างค่ะ แต่คือที่เรามาทำงานตรงนี้เรามาทำเพื่อพ่อค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้มาทำเพื่อเอาชัยชนะ
เมื่อคิดตรงนั้นได้ เมื่อคิดไปถึงตรงนั้น ตรงนี้ก็จะไม่รู้สึกว่ามันกดดันอะไรเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เฉพาะดูดูป้ายที่ทำมา
ค่ะ
น้องหนึ่งลองอ่านสิลูก
โรงเรียนจ่านกร้องขอน้อมเกล้า ถวายพระพรแด่องค์คีตราชัน ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ฝัน
โอ้โห
อืม ขอบคุณในน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ
คือพวกเราทำเพราะว่าพวกเรารักพ่อค่ะ
อืม
รูปแบบการโชว์นี่พอจะพูดให้ฟังบ้างได้ไหมลูก
อืม อธิบายหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อืม
วันนี้ทำไมต้องเป็นชุดสีแบบนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือวันนี้นะคะ เพลงของเราก็คือเพลงฝัน คือก็คือความฝันนะคะ คือเวลาพวกคนเราฝันนะคะ คือทุกคนฝันได้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าเวลาหลับหรือเวลาเราตื่น บางทีเราก็นั่งอยู่แล้วเราก็คิด
อ๋อคือฝันไปเลยโดยที่ไม่ได้หลับนะคะ
ฝันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คือจะเห็นว่าชุดแดนเซอร์ก็จะทำเป็นสีที่ดูแบบมัวมัวค่ะเพราะเวลาเราฝันเราจะไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจน แล้วก็มีฉาก <coughs> ที่มีน้องๆนะคะจับเป็นฉากเคลื่อนไปเคลื่อนมาก็คือว่าเวลาเราฝันอะไรทุกอย่างมันก็จะไม่อยู่กับที่
โอ้ตายแล้วจะยอมรับจินตนาการนะคะ
ครับอ่ะปรบมืออีกสักครั้งครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้น้องๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องหนึ่งขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากลูก
เอาละค่ะ เพียงไม่กี่อึดใจนะคะ ก็จะทราบแล้วนะคะ โรงเรียนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เป็นโรงเรียนอะไรระหว่างหนึ่งและสองนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองโรงเรียนค่ะ ขอเชิญโรงเรียนนวมินทราชูทิศนะคะ ขึ้นบนเวทีค่ะ